สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ นี่ฮะ วันนี้ก็เข้ามาที่หัวหน้าจร๊ยนะครับ โทรไปบอกเมื่อตอนเย็นว่าจะลงงาน น่าจะไปปิดฝายนะ ปิดฝาย นี่ครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะ ว่าเอารถวิ่งมาเทนะพี่น้อง เอารถวิ่งมาเทลงฝายกั้นน้ำมันพังนะ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะพี่น้องเนี่ย หัวหน้าจร๊ยมาแต่เช้าเลยดูครับ เอารถมาขึ้นไว้รอเลย เนื่องจากรถไม่ได้ทำงานนานเหมือนกันนะครับพี่น้อง ต้องฟรีไว้สักพักนะ ส่วนไม่รู้ว่าคันอื่นไปทางไหนบ้าง รถไถได้ไปไหม รถหกล้อได้ไปไหม ของหัวหน้าจร๊ยนะ หรือว่ายังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่น้อง ดู นี่ที่บริษัทเละหมดแล้ว ตรงเนี้ย ต่ำๆ นะ แต่ยังไม่เห็นมีใครมาเลย ยังไม่เห็นมีใครมาเลยวันนี้ แต่เช้าเลยฮะ นี่ครับ สำหรับเจ้าคันใหม่นี่ ยังไม่ได้ติดสายฟงสายไฟหัวนะ ตัวนี้นะ หกล้อจะได้ไปไหมเนาะ หรือจะล็อกคงคอยหรือยังไง รถไถหรือทางโน้นเขามีรถไถเองหรือเปล่านะครับ ทางโน้นเขาใช้รถไถเจ้าของไหม นี่ครับ หัวหน้าจร๊ยว่าไม่รู้จะหมูหรือจ่านะครับ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า นานๆ จะได้ออกงานที ถ้ารถไถมาอยู่เต้าเด้ รถไถกี่เนาะเลย
ไปเองเลย
อ๋อ เคยจะมีราโม
ไอ้กู
เดี๋ยวรอคนขับรถไถนะครับ ยังไม่มา นี่แต่รถไถกี่เนาะ เดี๋ยวรถไถกี่
เด้
ได้ใจเนาะ อันนี้เวลาได้หนังเรื่องวะ
มาจ้องบ้านโคนทีขัน
ก็เวลาต้องกายเนาะ
นี่เอามุยตู้ นี่อีกตัวหนึ่งนี่คอยโยนดินใส่นี่ปัดดินแล้วก็ อัด
หน่อย
ถ้ารถไถปุ๊บมันจะดันอย่างเดียวไง ได้
เดี๋ยวบะทมเลยบะวันตรา
จุ่มเลย ถ้าอุ้ยรู้ตู้เราจุ่มแน่นอนสไลด์ตรงกลางหลัง
อ๋ออ่ะคามไอ้กล้อยก็ได้เนาะ
ด้วย
อ๋อ
เยี่ยม ที่บอกเมียมันโจห้องน้ำเนี่ยมันลงมา
<laughs>
ไล่ห้องน้ำ
เออ ยังจีบบัตรา จีกล้อยเนาะบ่
น่าจะอีกร้อยหน่อย
นี่ เดี๋ยวเราไปรอดูนะครับพี่น้อง ว่าจะไปขุดที่ไหนนะครับ ยังไม่บอกครับยังไม่บอก เดี๋ยว
แต่ใครดูคลิปหัวหน้าจร๊ยเคสซิ่งแล้วก็จะเห็นครับ
อ๋อ <laughs> เอาน่าจะยุบอิบ อัดไปอัดคลิปเจ้าของโรงกรนะ ใครติดตามหัวหน้าจร๊ยก็คงจะรู้นะ
ใครที่ติดตามผมได้เห็นแน่นอนครับ
<laughs>
ยางนี่เหลือหมดสภาพ แค่พอไอ้โจทย์นอกฟรีปุ๊บ โอ้โห เนี่ยยางนี่
โอ้
น้องมีปุ๊บหมดเลย
เวียกัดเกิดซีมากเมา
หน่วย
เดี๋ยวรอหกล้อเรายังไม่เห็นมีใครถึงบ้านสักคนเลย <laughs> โทรบอกตั้งแต่ไว้ตั้งแต่ตอนเย็นนะ โทรใบคันพอเองโทรใบคัน หลุดง่ายบอก ง่ายนะตรง
ได้สิ
ใบคันละมุนละมุนเลย ใครจะ ยรอกตัวพังเลย
ฮะ
รอกตัวพังเลย
มาอยู่ตู้
เออเตียวพอแต่บ้านแกงกลางแล้วนะ อยากคันทำไมเลยลองเลย ไอ้คัน150จะออกแรงกว่า เพราะไอ้165นี่เดก้า อย่างเล็กนะครับ ไม่รู้ว่า
ครับ
กลัวแต่จะฝนมาอีกแหละ ถ้าฝนไม่มาก็ ได้อยู่
นี่
รถค่ะ
ใส่หัวหน้า ไหนนี่นะ ไม่ได้หรอก เอาดินไปปูก่อน ถ้าลงไปปุ๊บ ถ้าขี้ตมถลายนี่เรียบร้อยเลยไปทั้งอาคารเพราะตอนเนี้ยขี้ตมมันไหลไปอ่ะอั้น ไหน ไม่คือเอาดินไปเทก่อนสักนิดหนึ่งก่อนให้พอแมคโครมันยืนได้ครับ ได้ครับ ทีนี้ถ้าแมคโครลงไปเลยเนี่ยรับรองทั้งอาคารเลยครับ เพราะว่าตอนเนี้ยขี้ตมมันไหลไปแล้วมันอั้นกันอยู่ ตอนเนี้ยมันอั้นกันอยู่ครับ
ก็ต้องเอาดินปู
ใช่ครับต้องเอาดินปูอัด
อัดหน้าไว้ ปูอัดหน้าไว้ทั้งหมด
ใช่ครับ
ไม่ใช่ลอยๆว่า
ไม่งั้น ถ้าเหมือนแกพูดนะ
นี่ครับ หัวหน้าจรถแคสซิ่งก็มาถึงแล้วนี่ นี่ครับ อุปกรณ์หากินมีครบชุดเลยนะพี่น้อง อุปกรณ์หากินของเราเนี่ย โอ้เจ้าตาต้าเนี่ยเตรียมวางแผนไปเลยนี่ ซื้อเบ็ดมาใหม่นะพี่น้องนะ เพื่อจะไม่ให้การเสียเวลาบางทีอาจ เอาเบ็ดไปใส่ด้วยนะ ดูครับ มันไม่รู้ว่าหมูหรือจ่านะครับวันนี้ว่าน่าจะหลายร้อยเที่ยวนะครับ หกล้อยังไม่เห็นมาสักคันเลย ไม่ตื่นมาสักคันนะว่าหกล้อนี่ เอาไปใส่ รอเลยวะ
แต่รอดูตอนกลางคืนเลยครับ
โอ้เตรียมพร้อมครับอุปกรณ์ฮะ นี่ครับได้เบ็ดใหม่ด้วย
ว่าเมื่อคืน ไปกันสี่คนอ่ะสว่าอื่นเลย เขามาเก็บเบนนี้หมดอ่ะ เดี๋ยวได้เก็บตามอื่นหมดเหรอ
<laughs>
โอ้โหจังเลย มาแล้วกินได้ท้องเลย เอาของร้อนขุดเลย
ฮะ
เอาไปขุดเลย
หน่วย
อันนี้เอาไมโครไปขุดที่นู่นเลยใช่ไหม
เออเอาไปขุดนู่นละขุดนู่นเทนู่นเลย ไว้ว่าเช็ครถไถ
วัวตุ๊กตาหายเนาะ
ตุ๊กตาไหน
เก็บเป็ดเลยตุ๊กตาบัตร
นี่ครับ เราก็จะเอารถไถของเราไปนะ เพราะคันโน้นมันตัวเล็กนะครับ คันเล็ก สตาร์ทติดหรือเปล่า ดู นี่ครับ โอ้ นี่แจ๋วเลย ไม่ได้ออกนานนะครับ ไม่ได้ออกนานยังติดเหมือนเดิมนะฮะ แสดงว่าเขาดูแลดีอยู่นะครับ สวัสดีหัวหน้าจร๊ยแคสซิ่งออกงานในรอบ <laughs> 1 เดือน <laughs> นี่ครับ เขาก็ดูแลรถดีนะฮะ ล้างรถสะอาดดีนะครับพี่น้อง เจ้าตานะ ดูครับ แต่หัวหน้าจร๊ยว่าอยากได้ไปสองคันนะ เพราะว่ามันจะได้อัดช่วยกันนะครับ ตรงนั้น เพราะว่าแกว่าดินมันสไลด์เยอะนะฮะ ดินมันสไลด์เยอะ เช็คดูน้ำมัน เต็มถังเลยเปล่า <laughs> น้ำมันเราเต็มถังแล้ว ตาต้าบอกว่าไม่ต้องเติมนะครับวันนี้ เอาตามนั้นนะครับ <laughs> น้ำมันไม่ต้องเติมครับ เต็มถังแล้ว เอานะ <laughs> นี่ ทำร้ายสัตว์นะเนี่ย เนี่ยไม่ได้เนี่ย โดนตำรวจจับนะ
ตุ๊กตาหน้ารถหาย
อ๋อ ตุ๊กตาตัวนี้หายไง ไปหัก ไปโดน ไปชนอะไรมาหัก ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับพี่น้อง ติดตามชมนะครับ กับหัวหน้าจร๊ยแคสซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ